ลูกแม่จะต้องสวยที่สุดอยู่แล้วจ้ะ อย่าแพ้ผู้ใดเด็ดขาด แม่ไม่อยากให้แม่ต้องเสียชื่อไปมากกว่านี้ แม่ท่านคิดว่า อีดาวมันเกลียดชังลูกหรือเจ้าคะ ลูกไม่คิดเหมือนที่แม่ท่านว่าเลยจริงๆ อีดาวรีบไปดูคุณหญิงหน่อยซิคุณหญิงทำอะไรอยู่ตั้งนานสองนานเนี่ย เป็นทาสภาษาอะไรไม่รู้ไม่ไปทำสักที แหม อีประสาน รู้ดีนักนะ ข้าน่ะก็คิดถึงอีเดือน น้องสาวข้าอยู่สิ ไม่รู้ป่านนี้เป็นยังไงบ้าง เฮ้ยอีเดือนนะอีเดือน ไปได้ดิบได้ดีไม่หาข้าสักที เองไม่ต้องมาบ่นให้ข้าฟังเลย ไปบ่นให้นายอิมฟังนู่นหายไปนานสองนานแล้วเนี่ย โอ้ ท่านแม่ ข้าไปก่อนนะเจ้าคะ เจ้าจะไปไหนก็ไป เดี๋ยวอีดาวมันตามหาเอา แม่ไม่อยากจะคุยแก้พันทีเปลี่ยนอะไรของมัน คิดถึงพี่ดาวจะแย่ ใจแทบขาด ฉันอยากกลับบ้านเมืองปักของฉันจ้า แม่หญิงพาฉันกลับไปปักของฉันนะเจ้าคะ แม่หญิงปักกิ่ง อย่ากลับไปเลย ยิ่งกลับไปมันก็จะแย่ขึ้น อยู่กับแม่หญิงที่นี่แหละ เราก็กินดีอยู่ดีแล้วไม่ใช่หรือ พี่ดาวคงรู้แล้วว่าข้าหนีมา พี่ดาวจะต้องโกรธข้าเป็นอันแน่ ข้าไม่รู้จะทำเช่นไรจริงๆ เอ็งต้องทนอยู่ที่นี่ต่อไปนะนางเดือน เอ็งจะไปไหนไม่ได้ เราต้องอยู่รับใช้คุณหนูปลางจนกว่ามันจะสิ้นกรรมสิ้นเวรนี้สักทีนะนางเดือน มัวทำอะไรกันอยู่ฮะ มาล้างตีนให้กูเดี๋ยวนี้เลย ตีนกูเหม็นย่ำเยียว เดี๋ยวมีคนมาเขาจะหาว่ากูเนี่ยไม่เจียมตัวกะลาโหม เร่งรีบไปได้นะ พวกนี้เนี่ยมันก็ช้าแบบเนี้ย ข้ารักของข้าอยู่ดีๆ ข้าจะไปหาพี่ก้าน ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาขัดขวางความรักของข้าได้ ข้ารักพี่ก้านเพียงผู้เดียว ใครจะด่าว่าพี่ก้านเป็นขี้ข้า เป็นทาสบ่าวในบริวาร ข้าไม่สน ข้ารู้แต่ว่าพี่ก้านเป็นคนดี พี่ก้านต้องเป็นของข้าคนเดียวเท่านั้น ข้าหลับตาหนึ่งครั้ง ข้าก็รู้แล้ว ว่าพี่ก้านนี่แหละ เนื้อคู่ที่แท้จริงของข้า ไม่ใช่หนุ่มปักนั่น ข้าไม่มีวันสนใจมันเด็ดขาด ใครๆก็อยากได้ข้ากันทั้งนั้น ข้าเพียงเพ็ญ แล้วเมื่อไหร่ข้าจะมีทาสกับเขาบ้างสักที จริงๆแม่หญิงเพียงเพ็ญสวยหรอก หลายปีผ่านมาแล้วสินะ ที่ฉันไม่ได้ไปหาพี่ดาวมาหลายปีจริงๆ พี่ดาวจะรู้สึกอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ และแล้ววันนี้มันก็เป็นวันของข้า วันที่ข้าได้ขึ้นเป็นราชินีครอบครองเมืองของอีดาว ใครยกเมือง แสวงหานั่นให้มัน เอายึดเมืองคืนกลับมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ เมืองนั้นไม่เหมาะสมที่จะเป็นของมัน มันต้องเป็นของข้าไม่ใช่หรือ ท่านหลวงเขายกเมืองนี้ให้ข้าแล้ว อย่างไรมันก็ต้องเป็นของข้าอยู่แล้วใช่ไหม และตำแหน่งราชินีก็ตกเป็นของข้า พี่ดาวคงจะรู้แล้ว สั่งคนไปแต่งตัวพี่ดาวให้สวยสง่ามีราศีสมมีน้องสาวเป็นมิตรพระวงศ์จักรีมีเจ้าของเมืองใหญ่หลวงตะพานตะพูส่งข่าวนี้ไปให้เร็วเลยเร็ว ถ้าหากท้าจะถูกประหารกันทั้งหมดนี่แหละ เป็นอย่างไรบ้าง พี่ดาวได้เล่าข่าวไหนเล่าพี่ดาว ข้าจะไปตามหาพี่ดาวเอง ไม่มีอีดาวข้าก็สบายใจนัก ลูกแม่ แม่รอเจ้ามาตั้งนาน ในที่สุดแม่ก็เจอลูกสักทีนะ เดือน โกหกเป็นก้อนเป็นน้ำ พอข้ามีเมืองเป็นของตัวเอง ท่านก็อยากได้จริงๆสินะ ท่านจึงเอาข้าไปขายเป็นทาสแล้วเอาเงินไปหนีไปอ่ะ แม่ไม่เคยคิดเช่นนั้นเลยจริงๆนะ เดือน แม่หาลูกมานานแสนนานแต่หาไม่เคยจะพบ ถ้าตอนนั้นแม่เจอลูก แม่คงเอาลูกมาอยู่กับแม่ที่เมืองของแม่แล้ว แม่ขอโทษที่รักษาลูกไม่ดี ที่ต้องทำให้ลูกต้องตกอับจนแบบนี้ แม่ไม่ตั้งใจจริงๆลูก ตอนนี้แม่ได้เจอลูก เพราะข่าวที่ลูกได้เป็นเจ้าของเมืองใหญ่ แม่จึงรู้ลูกนั้นอยู่ที่เมืองเสวิสานั่นเอง ที่แรกแม่ก็ไม่เจอลูก จริงๆ ถ้าวันนั้นมันย้อนกลับไปได้ แม่จะรีบมารับลูกให้เร็วที่สุด ยกเมืองนี้ให้แม่เถอะนะ แล้วแม่ก็จะไม่กลับมาให้ลูกเห็นหน้าอีก ไปอยู่กับแม่ แล้วยกเมืองนี้ให้แม่ เราจะเป็นเมืองสองซีกสองฝั่งที่ใหญ่ที่สุด คนอื่นจะมองเราว่าเราเป็นคนรวย ตอนนี้ข้าไม่พร้อมจะเชื่อใจท่านแม่เลยจริงๆ ข้าขอตัวปรับตัวและคิดก่อน เจ้าต้องเลือกสิ่งที่เจ้าเลือกทำแล้ว เดือน ข้าพูดได้เพียงเท่านี้ เพราะข้านั้นก็ล่วงลับไปตั้งนานแล้ว ทวดมาหาข้า ทวดคุยกับข้า ข้าต้องการเจอพี่ดาว ดาวเขาไม่ได้อยู่ไกลจากเจ้าเลยจริงๆนะเดือน เขาอยู่ใกล้ๆเจ้าเสมอ ทุกลมหายใจ เขาอยากเจอเจ้ามากจริงๆนะเดือน
งานบุญงานกุศลใครจะร่วมโน่นมั่งทำบุญนี่ทำบุญนั่น แล้วเราก็เห็นพัฒนาการในพิสูจน์
ก่อนไปหาที่เจ้าต้องการซะ ข้าจะไปหาที่นั่น เจ้ามาหาข้าแล้ว เดือน เจ้าจะรับข้ากลับไปใช่ไหม ใช่จ้ะ ฉันปลอมตัวมาเป็นแม่สีนวลโดยเฉพาะ รีบไปกันเถอะจ้ะ พี่ดาว ก่อนที่แม่สีนวลจะมาเห็น เราจะซวยกันทั้งเมืองตำหนัก ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามช่องมามีมาย่านะคะ ใน EP นี้นะคะ ก็ขอบอกว่ามันมากนะคะ ว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ